Damage opponents with a pistol เพื่อนๆจะต้องใช้ปืนพกสร้างความเสียหายต่อศัตรูจำนวนทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ หน่วย ถ้ายิงไม่เก่งนะคะ สามารถใช้ปืนอื่นยิงก่อนแล้วค่อยเอาปืนพกซ้ำได้ ยิงหัวเพื่อที่จะให้ได้ damage เยอะที่สุด เพื่อนยิงแล้วเราไปซ้ำเราก็ได้นะคะ ถ้าใครเล่นในโหมดปกติไม่เก่งนะคะ คิดว่าน่าจะไปทำในทีม Rumble ได้เหมือนกัน ทีม Rumble เนี่ยมีโอกาสค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเราสามารถตายเกิดตายเกิดได้ ก็อาจจะใช้เวลาไม่ค่อยนาน และที่สำคัญนะคะ สามารถยิงหมาป่าได้ด้วย การยิงหมาป่าเนี่ยจะนับ quest นี้ให้นะคะ แต่ว่ายิงหมูป่าไม่ได้นะคะ ปืนพกที่ใช้ทำจะเป็นสีอะไรก็ได้ ทรายคิดว่า Revolver นี่ก็น่าจะนับเป็นปืนพกเหมือนกันนะคะ แต่พอดีทรายเจออันนี้ก็เลยเอาอันนี้มาใช้ก่อนค่ะ ส่งกำลังใจในการทำคลิปได้ที่ True Money Wallet Prompt Pay หรือจะสมัครสมาชิกช่องก็ได้นะคะ